มันเป็นเช้าที่ชื้นแฉะในเมืองเล็กๆของอุตตรประเทศชนิดที่ความชื้นเกาะติดผิวและทำให้ถนนส่องแสงระยิบระยับในแสงแดดยามเที่ยงมนตีปานดีอายุเพียง19ปีมัดผมเป็นเปียเรียบร้อยสวมชุดกุรตีเรียบง่ายแล้วบอกแม่ว่าเธอจะออกไปเยี่ยมเพื่อนไม่มีอะไรผิดปกติเธอเป็นนักศึกษาวิทยาลัยยังเงียบขรึมและสุภาพเป็นเด็กสาวที่ไม่เคยผิดเวลาเคอร์ฟิวไม่เคยพูดเสียงดังและกลับบ้านก่อนมืดเสมอเธอออกจากบ้านพร้อมรอยยิ้มเล็กๆแม่เตือนเธอตามปกติว่ากลับมาเร็วๆนะแต่มนตีไม่เคยกลับมาเมื่อ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าความกังวลเริ่มก่อตัวเริ่มแรกเพียงเล็กน้อยแค่เหลือบมองนาฬิกาโทรศัพท์ครั้งหนึ่งแล้วตามด้วยการโทรซ้ำๆการเดินไปมาด้วยความร้อนใจการรอคอยอย่างสิ้นหวังโทรศัพท์ของเธอดังอยู่นานหลายชั่วโมงแล้วจู่ๆก็เงียบสนิทเมื่อถึงเที่ยงคืนความตื่นตระหนกเข้าครอบงำเช้าวันต่อมาครอบครัวของเธอไปที่สถานีตำรวจด้วยหวังว่านี่เป็นเพียงความเข้าใจผิดแต่เจ้าหน้าที่ตอบด้วยข้อสันนิษฐานเดิมๆว่าเธอคงหนีตามผู้ชายเด็กสาววัยนี้ทำแบบนี้บ่อยครั้งแต่มนตีไม่ใช่เด็กสาวแบบนั้นเสื้อผ้า บัตรประจำตัวหนังสือทุกอย่างยังอยู่ในห้องของเธอพฤติกรรมของเธอก่อนวันนั้นปกติไม่มีสัญญาณของการวางแผนไม่มีข้อความลับไม่มีกิจกรรมน่าสงสัยและแล้วมีโมนักขันปานดีลุงของเธอพี่ชายของแม่ผู้ปกป้องหรือทุกคนคิดเช่นนั้นเขาหลบเลี่ยงอย่างแปลกประหลาดตั้งแต่เธอหายตัวไปอยู่ที่นั่นแต่ไม่ช่วยเหลือประมาทแต่ไม่โศกเศร้าเขาไม่เสนอทฤษฎีไม่ช่วยเหลือไม่ เร่งรัดแค่อบด้วยสายตาว่างเปล่าว่าเธอหนีไปแต่เมื่อตำรวจเริ่มตรวจสอบข้อมูลสัญญาณโทรศัพท์ภาพจากกล้องวงจรปิดและคำให้การจากคนในพื้นที่ ภาพที่แตกต่างเริ่มปรากฏขึ้นคนสุดท้ายที่เห็นมนตีมีชีวิตคือโมนักขันและในเงามืดของการค้นพบนั้นมีบางอย่างเลวร้ายกว่าที่ใครจินตนาการด้วยความสัมพันธ์ลับการทรยศที่ซ่อนอยู่ในคราบของความรักและแผนการเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่พูดอีกต่อไปเมืองนี้กระซิบถึงเด็กสาวที่หายไปแต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือความจริงไม่ได้ถูกฝังไว้ไกลมันรออยู่ใต้ ฝ่าเท้าของพวกเขาเมื่อนักสืบขุดลึกเข้าไปในชีวิตของมนตีพวกเขาไม่คาดว่าจะพบสิ่งที่น่าสะเตือนใจเธอเป็นเพียงวัยรุ่นนักศึกษาวิทยาลัยไม่มีศัตรูไม่มอ นี่ดราม่าแต่เบื้องหลังน้ำเสียงอ่อนโยนและท่าทีว่านอนสอนง่ายมีเรื่องราวที่ไม่มีใครอยากเชื่อมนตีมีความสัมพันธ์กับลุงของเธอโมนักขันปานดีใช่ลุงคนนั้นน้องชายของแม่ผู้ที่เคยซื้อขอนมให้เธอตอนเด็กผู้ที่เคยขี่จักรยานพาเธอไปโรงเรียนผู้ที่ทุกคนไว้วางใจความสัมพันธ์นี้ดำเนินมาเกือบ2 ปีถูกซ่อนอย่างระมัดระวังใต้งานเลี้ยงครอบครัวงานแต่งงานและการไปวัดเริ่มต้นเมื่อมนตีอายุเพียง17ปีอาจเริ่มจากความสนใจความรักที่ปลอมตัวเป็นการปกป้องแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันกลายเป็นสิ่งที่ มืดมนสิ่งที่ไม่มีชื่อสิ่งที่เธอไม่รู้วิธีหยุดสมาชิกครอบครัวบางคนรู้บางทีพวกเขาอาจเมินเฉยบางทีพวกเขาไม่เข้าใจหรือบางทีพวกเขากลัวความหมายของมัน เพราะในเมืองเล็กๆเช่นนี้เกียรติยศสำคัญกว่าความจริงมากกว่าความปลอดภัยมากกว่าความรักแต่มอนตีกำลังเปลี่ยนไปเมื่อก้าวสู่วัยผู้ใหญ่เธอเริ่มถอยห่างจากความสัมพันธ์นี้เธอมีเพื่อนใหม่ความมั่นใจของเธอเติบโตเธอพูดถึงเด็กหนุ่มในวิทยาลัยคนที่วัยเดียวกันคนที่เธอชอบคนที่เธออาจอยากแต่งงานสำหรับโมนักขันนั่นยอมรับไม่ได้เขาไม่ใช่ศูนย์กลางของโลกเธออีกต่อไปการควบคุมของเขากำลังหลุดลอยสิ่งที่พวกเขามีสิ่งที่เขาบังคับให้เกิดขึ้นไม่ใช่ความรักมันคือการควบคุมและเขากำลัง สูญเสียมันคนที่รู้จักโมนักขันบรรยายว่าเขาใจเย็นพูดน้อยนอบน้อมแต่ใต้หน้ากากนั้นมีบางอย่างครอบงำหมกมุ่นกำลังก่อตัวเมื่อความเป็นอิสระของมอนตีเติบโตความกลัวของเขาก็เพิ่มขึ้นกลัวว่าเธอจะเปิดเผยความจริงกลัวว่าเธอจะแต่งงานกับคนอื่นกลัวว่าเธอจะหลุดพ้นและเมื่อคนอย่างโมนักขันสูญเสียการควบคุมเขาไม่ขอร้องเขาทำลายสิ่งที่เริ่มในความเงียบมักจบลงด้วยเสียงกรีดร้องต้นปี 2022 มนตีพร้อมที่จะก้าวต่อไปเธอมีความฝันวิทยาลัยงานอาจจะเป็นอนาคตในเมืองใหญ่และใช่มีคนใหม่ เด็กหนุ่มวัยเดียวกันใจดีอ่อนโยนคนที่ทำให้เธอหัวเราะเธอต้องการชีวิตปกติเธอต้องการความสงบแต่โมนักขันปานดีรับไม่ได้ผู้ชายที่เคยเรียกเธอว่าเจ้าหญิงเริ่มส่งข้อความมืดมนหมกมุ่นไปที่โทรศัพท์ของเธอเริ่มแรกคือความรู้สึกผิดแล้วเป็นการข่มขู่จากนั้นกลายเป็นการแบล็กเมย์ทางอารมณ์ถ้าเธอทิ้งฉันฉันจะฆ่าตัวตายข้อความหนึ่งเขียนหลังจากทุกอย่างที่ฉันให้เธอนี่คือสิ่งที่เธอตอบแทนฉันเขาไม่ได้แค่ใจสลายเขารู้สึกว่ามีสิทธิ์สำหรับเขามนตีไม่ใช่หลานสาวไม่ใช่แม้แต่คนเธอเป็น สิ่งของสิ่งที่เขายึดครองและตอนนี้ปฏิเสธที่จะเสียไปเขาเริ่มปรากฏตัวใกล้วิทยาลัยของเธอมองจากระยะไกลโทรจากเบอร์ที่ไม่รู้จักขอให้ญาติพูดให้เธอกลับใจวันหนึ่งเขาแม้แต่เข้าไปหาเธอใกล้วัดขอร้องให้เธออย่าทิ้งแต่มนตียืนหยัดเธอไม่กลัวอีกต่อไป เธอบอกเขาอย่างชัดเจนฉันไม่รักคุณฉันไม่เคยรักฉันอยากใช้ชีวิตของฉันโปรดปล่อยฉันไปแต่ทุกขอบเขตที่เธอตั้งไว้ความสิ้นหวังของปานดีก็ยิ่งลึกเขาจะไม่กินข้าวว่าเป็นวันๆแล้วโทรหาเธอร้องให้ตอนเที่ยงคืนเขาบอกว่าเขาจะทำร้ายตัวเองว่าเขาไม่มีเหตุผลที่จะมีชีวิตว่าความมีความสุขของเธอกำลังฆ่าเขามันไม่ใช่ความรักอีกต่อไปถ้ามันเคยเป็นมันคือกับดักและเธอกำลังดิ้นรนเพื่อหลุดพ้นและแล้วฟางเส้นสุดท้ายก็มาถึงมนตีบอกเขาว่าเธอ เลือกคนอื่นเด็กหนุ่มที่ครอบครัวจะ ยอมรับเด็กหนุ่มที่เธออยากแต่งงานและทันใดนั้นปานดีก็แตกสลายความอ่อนโยนหลุดออกจากดวงตาการพูดถึงการฆ่าตัวตายเปลี่ยนเป็นการทำร้ายถ้าเขาครอบครองเธอไม่ได้ไม่มีใครจะได้เป็นบ่ายวันเงียบสงบในฤดูร้อนเดือนกรกฎาคม 2022 เมื่อมนตรีก้าวออกจากบ้านบอกแม่ว่าเธอจะไปพบเพื่อนเธอพกโทรศัพท์กระเป๋าใบเหล็กและความมุ่งมั่นเงียบๆเธอตัดสินใจแล้วเธอจะทิ้งอดีตไว้ข้างหลังแต่โมนักขันปานดีไม่ได้แค่รอพูดคุยเขาตัดสินใจแล้วว่าวันนี้จะจบลงอย่างไรสถานที่นัดพบคุ้นเคยซอยเปลี่ยวใกล้ชานเมือง ที่ไม่มีใครจะสังเกตเห็นสองคนพูดคุยโต้เถียงหรือเลวร้ายกว่านั้นสำหรับมนตรีมันคือความพยายามครั้งสุดท้ายเพื่อปิดฉากอธิบายและบอกลาสำหรับปานดีมันคือการแสดงครั้งสุดท้ายพยานเห็นพวกเขาด้วยกันเสียงดังตึงเครียดมนตรียืนหยัดบอกว่ามันจบแล้วเธอสงบมั่นคงแต่ปานดีท่าทางตึงเครียดดวงตาเต็มไปด้วยพายุที่ไม่มีใครอ่านได้คำพูดขมขื่นถูกแลกเปลี่ยนเขาขอร้องเธอปฏิเสธเขาข่มขู่เธอหันจะเดินจากไปและนั่นคือตอนที่มันเกิดขึ้นในชั่วขณะโกรธเกรี้ยวปานดีพุ่งเข้าใส่มือของเขาที่เคยมอบกำ ไหลและขนมที่เคยเขียนจดหมายรักตอนนี้บีบรัดด้วยความโกรธเธอดิ้นรนข่วนหายใจรวยรินแต่เขาไม่หยุดใช้เวลาไม่ถึงนาทีเพื่อจบชีวิตเธอไม่ถึงนาทีเพื่อทำให้เธอเงียบตลอดกาลเมื่อทุกอย่างจบลงปานดียืนเหนือร่างไร้ชีวิตของเธอหอบหายใจสั่นเทาความจริงของสิ่งที่เขาทำค่อยๆซึมเข้ามาแต่ไม่ใช่ความเสียใจไม่มันคือการควบคุมถาวรเขายึดคืนสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นของเขาแทนที่จะโทรหาตำรวจแทนที่จะมอบตัวเขาเลือกการหลอกลวงเขาหยิบโทรศัพท์ของเธอและทุบมันทิ้งมันไว้ไกลหวังว่ามันจะดูเหมะ อื่นเธอหนีตามผู้ชายบางทีไม่มีใครจะสงสัยบางทีเมื่อเวลาผ่านไปเรื่องนี้จะจางหายแต่ความจริงเหมือนร่างที่ถูกฝังไม่เคยซ่อนได้ตลอดกาลหากคุณยังอยู่กับเรากดสมัครสมาชิกเพราะสิ่งที่ตามมาคือการคลายปมของการโกหกและการเปิดโปงของฆาตกรที่สงบอย่างน่าขนลุกหลังการฆาตกรรมโมนักขันปานดีไม่ได้ตื่นตระหนกอย่างน้อยก็ไม่ภายนอกเขาไม่ได้ร้องให้ไม่ได้หนีแต่กลับสวมหน้ากากที่ระมัดระวังลุงที่รักหลานญาติที่ช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์การเคลื่อนไหวแรกของเขาเยือกเย็นและคำนวณเขาหยิบโทรศัพท์ ของมนตรีอุปกรณ์ที่เก็บข้อความบันทึกการโทรและรอยเท้าดิจิทัลแล้วโยนมันลงในกระแสน้ำเชี่ยวของแม่น้ำคงคาหากไม่สามารถติดตามตำแหน่งของเธอได้หากแชทของเธอหายไปบางทีเรื่องราวที่เขาจะเล่าอาจจะคงอยู่จากนั้นเขาสร้างคำโกหกมนตรีหนีตามผู้ชายเขาบอกพ่อแม่ของเธอว่าเธอห่างเหินในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเธอคุยกับใครบางคนที่พวกเขาไม่รู้จักบางทีอาจเป็นเพื่อนร่วมชั้นบางทีเธอจากไปด้วยความสมัครใจบางทีอาจไม่น่ากังวลโศกนาฏกรรมคือบางคนเชื่อเขาอย่างน้อยก็ชั่วครู่มนตรีอายุ19ปียังเด็ก เป็นส่วนตัวไม่ใช่เรื่องแปลกที่เด็กสาววัยนี้จะออกจากบ้านเพื่อความรักรายงานตำรวจแรกเริ่มระบุว่าเธอเป็นบุคคลสูญหายสงสัยว่าหนีตามผู้ชายแต่เมื่อชั่วโมงกลายเป็นวันและเพื่อนของเธอออกมาให้ข้อมูลเรื่องราวเริ่มพังทลายมนตรีไม่ได้บอกใครเกี่ยวกับแฟนกิจกรรมโซเชียลมีเดียของเธอหยุดลงในวันที่เธอหายตัวเพื่อนสนิทของเธอบอกว่าเธอวางแผนจะมุ่งเน้นไปที่วิทยาลัยและเธอไม่ได้คบกับใครอย่างจริงจังที่ชัดเจนที่สุดคือภาพจากกล้องวงจรปิดในซอยใกล้เคียงแม้พร่ามัวแต่ก็เพียงพอที่จะกระตุ้นความส งสายแสดงให้เห็นว่าเธอเดินกับใครบางคนที่ดูเหมือนปานดีนักสืบเริ่มขุดลึกบันทึกการโทรเผยให้เห็นการสื่อสารตอนดึกระหว่างมอนตีและลุงของเธอเวลาของข้อความแม้ว่าเนื้อหาจะสูญหายสร้างไทม์ไลน์และทีมนิติวิทยาศาสตร์สังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดการหายไปของการปรากฏตัวออนไลน์ของมอนตีทันทีหลังจากสัญญาณจากพื้นที่ใกล้ที่ทำงานของปานดีตำรวจไม่ เชื่อเรื่องนี้ตามผู้ชายอีกต่อไปพวกเขาเชื่อในการวางแผนเมื่อความสงสัยรัดแน่นรอบตัวเขาเหมือนบ่วงปานดียังคงสงบอย่างน่าขนลุกเขาไม่ได้ นี้เขาไม่ได้สารภาพเขาแค่รอราวกับว่าเขายังเชื่อว่าเขาจะเอาชนะความจริงได้แต่ความจริงกำลังไล่ตามเขาโมนักขันปานดียังคงยึดมั่นเขาตอบคำถามอย่างสงบยึดติดกับคำกล่าวว่ามอนตีหนีไปและเขาไม่รู้ว่าเธอไปไหนแต่ความจริงเหมือนน้ำมีวิธีซึมผ่านรอยแตกนักสืบไม่ซื้อเรื่องนี้พวกเขารู้เมื่อ สงบเกินไปซักซ้อมเกินไป ดังนั้นพวกเขาหันไปหาพยานที่ไม่เคยโกหกข้อมูลอันดับแรกคือภาพจากกล้องวงจรปิดแม้พร่ามัวแต่ชัดเจนพอที่จะปลุกความตื่นตัวมันแสดงให้เห็นมอนตีเดินใกล้ถนนคลองไม่ได้เดินคนเดียวแต่กับผู้ชายในเสื้อสีเข้มและหมวกเวลาตรงกับกิจกรรมโทรศัพท์สุดท้ายของเธอเมื่อตำรวจปรับปรุงภาพและเปรียบเทียบกับภาพที่รู้จักไม่มีข้อสงสัยผู้ชายคนนั้นคือปานดีถัดมาข้อมูลเมตาจากWhatsAppเติมช่องว่างในขณะที่ปานดีพยายามลบข้อความทีมนิติวิทยาศาสตร์ติดตาม บันทึกการโทรระหว่างโทรศัพท์ของเขากับของมอนตีการโทรหลายสิบครั้งในวันก่อนที่เธอจะหายตัวหนึ่งครั้งหนึ่งชั่วโมงก่อนที่เธอจะหายไปกินเวลา27นาทีแต่หลักฐานที่ร้ายแรงที่สุดมาจากเจ้าของร้านในท้องถิ่นเขาบอกตำรวจว่าเขาเห็นพวกเขาด้วยกันในบ่ายวันนั้นพวกเขาเหมือนกำลังโต้เถียงเธอดูไม่พอใจเขาดูตึงเครียดด้วยสิ่งนี้แต่ข่ายรัดแน่นในการสอบสวนความมั่นใจของปานดีเริ่มแตกสลายเขาสะดุดในรายละเอียดผู้ซ้ำเปลี่ยนไทม์ไลน์ข้ออ้างว่าเขาอยู่ที่ทำงานพังทลายเมื่อข้อมูลการโทรระบุว่าเขาไอ อู้ห่างออกไปหลายไมล์ในเวลาที่สัญญาณโทรศัพท์สุดท้ายของมอนตีปรากฏ3วันต่อมาบางอย่างแตกสลายในตัวเขาเขาทรุดตัวลงในเก้าอี้สอบสวนเสียงของเขาลดลงสายตาไม่สบตาใครเธอบอกว่าเธอไม่รักฉันอีกต่อไปเขากระซิบเธอบอกว่าเธอจะแต่งงานกับคนอื่นฉันรับไม่ได้นั่นคือคำสารภาพโมนขันปานดียอมรับว่าล่อหลานสาวของเขาออกมาด้วยข้ออ้างว่าพูดคุยครั้งสุดท้ายเขาบอกว่าพวกเขาทะเลาะเธอตะโกนใส่เขาว่ามันจบแล้วและในชั่วขณะนั้นความโกรธเข้าครอบงำฉันไม่ได้ตั้งใจเขากล่าวแต่ฉันปล่อยเธอไปไม่ได้ แต่เขาตั้งใจทุกหลักฐานบอกเช่นนั้นในห้องนั้นกับนักสืบที่จ้องมองอย่างเงียบๆหน้ากากของลุงที่โศกเศร้าในที่สุดก็หลุดและฆาตกรนั่งอยู่ในที่ของมันข่าวแพร่สะพัดเหมือนไฟป่าเช้าวันต่อมาใบหน้าของมนตรีปรากฏบนทุกช่องข่าวท้องถิ่นนักศึกษาวิทยาลัยที่ยิ้มสดใสตอนนี้เป็นเหยื่อฆาตกรรมและผู้ที่พรากชีวิตเธอคือลุงของเธอเองชาวเมืองของมนตรีไม่เชื่อโมนักขันปานดีเป็นคนเงียบขรึมน่านับถือคนที่เก็บตัวไม่มีใครจินตนาการได้ว่าเขามีความสัมพันธ์ลับกับหลานสาววัยรุ่นไม่มีใครจินตนาการ ได้ว่าเขาจะฆ่าเธอด้วยเลือดเย็นแต่ตอนนี้ความจริงอยู่ทุกหนแห่งเพื่อนบ้านรวมตัวกันเป็นกลุ่มเล็กๆนอกบ้านกระซิบด้วยความไม่อยากเชื่อนักศึกษาวิทยาลัยเพื่อนร่วมชั้นของมนตรีจัดพิธีจุดเทียนบางคนร้องไห้อย่างเปิดเผยบางคนยืนเงียบด้วยความตกตะลึงเธออยากเป็นครูเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งกล่าวเธอพูดถึงการช่วยเด็กสาวให้เรียนต่อเธอใจดีใจดีมากแต่พร้อมกับความโศกมาพร้อมความโกรธกลุ่มศิษย์สตรีเข้ามาในเมืองเรียกร้องคำตอบทำไมไม่มีใครสังเกตสัญญาณทำไมต้องใช้เวลาหลายวันกว่าตำรวจจะม องค์การหายตัวของเธอเป็นอาชญากรรมทำไมมนตรีต้องทนทุกข์ในความเงียบการประท้วงปะทุขึ้นไม่เพียงเพื่อมนตรีแต่เพื่อเด็กสาวนับไม่ถ้วนที่ไม่มีเสียงป้ายเขียนว่าความยุติธรรมเพื่อมนตรีหยุดการล่วงละเมิดในครอบครัวจบความรุนแรงที่อิงเกียรติเบื้องหลังประตูที่ปิดสนิทครอบครัวเริ่มถามคำถามยากๆเราเมินเฉยหรือไม่เราสอนลูกสาวให้เงียบขณะให้อิสรภาพแก่ลูกชายมากเกินไปหรือไม่เราปกป้องประเพณีหรือปกป้องผู้กระทำผิดขณะเดียวกันพ่อแม่ของมนตรีเสียใจอย่างไม่อาจบอกได้แม่ของเธอพี่สาวของ โมนขันปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการพิจารณาคดีครั้งแรกเขาไม่ใช่แค่น้องชายฉันเธอกล่าวผ่านน้ำตาเขาเป็นฆาตกรของเธอในศาลโมนักขันยืนก้มหน้ามีตำรวจอยู่ข้างๆห้องพิจารณาคดีแน่นไปด้วยนักข่าวนักเคลื่อนไหวนักศึกษาและคนในท้องถิ่นที่จ้องมองเขาเขาไม่ขอโทษไม่สำนึกผิดเสียงตะโกนจากฝูงชนด้านนอกไม่เงียบอีกต่อไปไม่ละอายอีกต่อไปความยุติธรรมเพื่อมนตรีเมืองที่เคยคิดว่าตัวเองสงบสุขตอนนี้เผชิญความจริงที่ไม่สบายใจอันตรายไม่ได้มาจากภายนอกมันมาจากภายในห้องพิจารณาคดีเงียบ เมื่อคำตัดสินถูกอ่านโมนักขันปานดีลุงผู้ล่วงละเมิดฆาตกรถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมและทำลายหลักฐานเขาไม่สะทกสะท้านขณะที่ผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษาบางทีอาจเป็นความรู้สึกผิดบางทีอาจไม่มีอะไรเลยแต่นอกกำแพงศาลโลกได้เปลี่ยนไปชื่อของมนตรีกลายเป็นสัญลักษณ์ของความไว้วางใจที่ถูกทรยศของความบริสุทธิ์ที่ ถูกขโมยของการล่วงละเมิดที่สามารถอยู่อย่างเงียบยบในครอบครัวและยังไม่มีใครสังเกตเรื่องราวของเธอเตือนใจทั่วอินเดียรายการข่าวถกเถียงกลุ่มนักศึกษา ประท้วงและครอบครัวเริ่มสนทนาที่พวกเขาหลีกเลี่ยงมานานนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กสาวคนหนึ่งนักสังคมสงเคราะห์ในอุตตรประเทศกล่าวนี่คือวัฒนธรรมที่ปฏิเสธที่จะเชื่อว่าการล่วงละเมิดสามารถสวมใบหน้าที่คุ้นเคยวิทยาลัยของมนตรีตั้งทุนการศึกษาเพื่อรำลึกถึงเธอภาพจิตรกรรมฝาผนัง ของ ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเธอตอนนี้ประดับผนังใกล้ห้องเรียนเก่าของเธอด้านล่างมีคำว่า พูดแม้ว่าเสียงของคุณจะสั่น ในเมืองเล็กๆ และเมืองใหญ่ผลกระทบเป็นจริงโรงเรียนเริ่มจัดเวิร์กช็อปเกี่ยวกับความยินยอมและขอบเขตที่ดีต่อสุขภาพสายด่วนเห็นการเพิ่มขึ้นของการแจ้งเบาะแสนิรนามเกี่ยวกับการล่วงละเมิดในบ้านเด็กสาวที่เคยถูกสอนให้เงียบเริ่มพูด แต่สำหรับครอบครัวของมอนตีการสูญเสียนั้นทนไม่ได้แม่ของเธอไม่เคยกลับไปที่บ้านที่เธอเลี้ยงลูกสาวพ่อของเธอปฏิเสธการสัมภาษณ์ทั้งหมดและเมื่อถูกถามว่า หาความยุติธรรมคืออะไรน้องชายของเธอเพียงกล่าวว่าความยุติธรรมคือการได้น้องสาวของฉันคืนมาคดีของโมนักขันปานดีและมอนตีไม่ใช่แค่อาชญากรรมมันเป็นกระจกที่สะท้อนสู่สังคมเตือนว่าสัตว์ประหลาดไม่ได้มาจากภายนอกเสมอไปบางครั้งมันเติบโตอย่างเงียบๆในสถานที่ที่เราเรียกว่าบ้านหากคุณมาถึงจุดนี้ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของมอนตีเสียงของเธอถูกทำให้เงียบแต่ความจริงของเธอยังก้องกังวานหากคุณเชื่อว่าเรื่องราวเช่นเธอควรถูกเล่าสมัครสมาชิกแชร์และพูดออกมาที่สำคัญกว่านั้นฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กลัวที่จะพูดเพราะบางครั้งการฟังคือก้าวแรกในการช่วยชีวิต